หา เอีย มาดูเช่นตัวไหนดี มาดูตัวนี้ค่ะ มาดูพยัญชนะที่เหลือ ตัวนี้อ่านว่า G อ่า ตัว J เป็นตัว G นะคะ G ตัว Q ออกเสียงแทนเสียงด้วยคำว่า ชีนะคะ ชอช้าง ชี G ชี C อ่า G ชี C อ่า G G ชี C นะคะ G ชี C ค่ะ G ชี C นะคะ G ชี C มาดู E ยาบ้าง มาดู E ยานะคะ เช่น G E R จา อ่า T E R ชา C E R ชา อืม ชา ต่อไป U กับ อ อู อ อู อ อู ใช่ไหมคะ ออกเป็นสระอัว ประมาณนี้ อัว นะคะ อัว เช่น เก อู อัว กัว อ่า กัว เค อู คัว เฮ อู อ คัว นะคะ คัว เหมือน เหนื่อยไหม คนดี ไม่เหนื่อย E นะคะ นี่ออก E มันคือ E กับ E แต่มันออก E มันออก E ออกประมาณ E อย่างนี้ ถ้าเป็นไทย สระ เอ ยอ เอ เย E นะคะ E เหมือนคำนี้ค่ะ ปอ เอ เปีย นะคะ เปีย พอ เอ เพีย นะ แล้วก็มีอะไร เธอ เอ เทีย นะ แล้วก็มี เอ เอ มอ เอ เมีย อืม แล้วก็มีอะไรคะ เจีย นะคะ G E เอ เจีย นะคะ เจียเจีย พี่สาวนะคะ เจีย C C E E เซีย นะ เชี่ยเชี่ย ขอบคุณ เออ เซีย มัน มันไม่ออกเสียเสีย เสีย มันจะห่อลิ้นนิดนึง เสีย นะคะ เอ นะคะ เสีย นะคะ เสีย นะคะ อวย อันนี้เป็นอวย นะคะ อวย เดี๋ยวที่เหลือเอาไว้ คราวหน้ามาคุยกัน ตอนนี้มา ทบทวนพยัญชนะ ทั้งหมดก่อนค่ะ ปัว พัว มัว ฟอ เตอ เธอ เนอ เลอค่ะ เกอ เคอ เฮอ แล้วก็ G T C ค่ะ G T C นะคะ อันนี้ทุกคนจดครบหมดหรือยังคะ ถ้าจดครบแล้วเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะ